ว้าว
ปลาอะไร
ปลาหมอทะเล
โอ้ ตัวใหญ่ ดินมันนอน
มันเป็นโค้งนะลูกนะ ไอ้ดินระวัง
นี่ดูมันกระดิกหางดิดูมาแล้วมาแล้วมาแล้วมัน วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนครับ บึงเลยนะ
บึงอะไรลูก
อันนี้คือช่วงเวลาที่เขาให้อาหารปลาอยู่นะคะ มันปล่อยไฟฟ้าออกมาเนี่ยมันดังสุดสุดสุด
ปลาไหลไฟฟ้าไง
อุ้ยอุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมาแล้วกระพือปีกกระพือปีก อาคาร3นะคะ จะอยู่แยกกับอาคาร1 2นะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะคะ อ๋ออันนี้น่าจะต้องเสียตังค์เพิ่ม อาคาร3ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะคะนี่จ่ายตังค์เพิ่มผู้ใหญ่150เด็ก50 บาท อาคารนี้ กำลังจะเข้าไป ว้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้โหเข้ามา สูงมาก ดีใจไหมครับ
ดีใจทำไงดีใจทำไง
ดีใจทำไงอะ ไปไหน
ไปไหน
ไป
มีปลาการ์ตูนด้วยมีปลิงทะเลด้วยเห็นไหมลูก
นี่ ดูตัวของมันดูตัวของมัน
คนนี้เคยจับแต่มันว่ายน้ำแต่มันมาป้อนมันไม่จับ
เฮ้ยมันเกาะอยู่ตามตู้กระจกแผ่นดิน
เดี๋ยวพ่อให้ดูเลย
แอบเด็กเดินมา เลย ไปไหนอะไปไหน เดินไปไหน ไปไหน แผ่นดินเห็นเสือไหม เห็นเสือไหม นั่นน่ะเสือเพ่นเนี่ยเสือเพ่นยืนอยู่ตรงเนี้ยนี่หันไปดูเสือเพ่นนู่นนี่เสือเพ่นสีเหลืองนั่นแหละ ใช่ไหม เสือเพ่นยืนเหงาเหงาเลยนะ ใช่ไหมดูหน้าดิดูหน้าเสือเพ่นดิ ใช่เปล่า
ตัวอะไรอ่ะ
เสือเพ่น ไปนู่นแล้วนู่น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 สีโทโท
โอ้เต่าทะเลนู่น
นู
ข้างบนเลยนู่น่นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวมันว่ายลงมาเดี๋ยวเราก็เห็นลูกแผ่นดิน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แผ่นดิน บ๊ายบาย เนี่ยขึ้นมาก็จะเจอแบบนี้ โอ้แผ่นดิน โอ้ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเต่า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 อยู่ตรงนี้ มีเต่าอยู่นี่ดูเต่าเนี่ย เต่าอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงนี่นี่ เต่าอยู่นี่
นี่คืออุโมงค์ปลานะคะ อุโมงค์ปลาหมอปลาทะเลนะคะ นี
เราเข้ามาใน่ถ้ำมาแล้วคุณดิน
ไปตามน้องแผ่นดินไปเลย ไป โอ้โหแผ่นดิน ตัวนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
พ่ออุ้มให้ มาพ่ออุ้มลงมา นี่อยู่กับพ่ออยู่ พ่ออยู่กับพ่อ
โอ้เขามีช่อง sound effect ด้วยบุ้ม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 
โอ้ยทำไมมันหงายตะแคง ปลาข้างหลัง ปลาข้างหลังเหรอ อันไหนข้างหลังอ่ะ นี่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 
ไม่ได้มานี่
ปลาเป็น เขาอ่านนะครับมีปลาโนรีเป็น
ปลาอะไร
อันนี้ปลา ตะกับเสือดาว ปลากระเป้า
แผ่นดิน แล้วทำไงถ้าเราไม่เจอปลาสะแงะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเราไปเจอปลาฉลาม
ปลาไปดูปลาฉลามต่อไป สวยนะเนี่ย ดูดีเลยอะ อุโมงค์ปลาฉลามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันปลาฉลามตัวใหญ่แค่ไหน ก็เป็นอุโมงค์กว้างๆกว้างอยู่เนาะ กว้างเลยแหละอุ้ยมีมาสคอตด้วย ปานิโมปานิโม
ไม่สองตัวลูก
แตะได้ลูกแตะได้
เป็นกระจกนะแตะได้แตะได้ดึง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 
มันว่ายคู่กันลงเห็นไหม
อ๋อมันมาสองตัวเนี่ย มันก็ว่ายอยู่เหนือหัวเราว่ายไปเรื่อยๆนะคะ
ฉลามอะไรลูกฉลาม
ปลาฉลามเสือเหรอ ปลาฉลามเสือดาว มันไม่ว่ายมันหลับอยู่ปลาฉลามเสือดาว
เฮ้ยนี่มาเป็นฝูงเลยเห็นไหมมาเป็นฝูงเลย มาเป็นฝูงเลย ข้างบนมีปลาฉลามด้วย ข้างล่างมีปลาฉลามเสือดาวไหมลูก ตรงนู้นก็ปลากันปลากระลัง
โอ้ ตัวใหญ่ ดินมันนอน
ถ้าเป็นโค้งไม่ขึ้นมา ไปดิระวัง
นี่ดูมันกระดิกหางดินี่ดูมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันตื่นแล้วโคโคโคโลโล
หล่น
เดี๋ยวไปจับหางดิ
อุ้ยแผ่นดินปลาอะไรอ่ะ
ป้าอะไร
เขาคือปลาอุ้ยกระดิกได้ด้วยแผ่นดิน แผ่นดินปลาเขากระดิกได้ด้วย
ให้ปลา
ให้ปลาให้ปลาให้อาหารปลาเลยลูก กระดิกได้ด้วย
นี่ให้อาหารปลานี่เดี๋ยวปลาโม นี่
เต่าตั้ง
ให้อาหารปลา
เออสวัสดีครับปลาด้วยลูก ครับ ไปจริงเหรอ สีโทโท
ตัวอะไรเนี่ย เอาอาหารให้ปลาให้อาหารปลาให้เต่ามาลูกมา
นี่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 ปลาไปแล้วลูก
เฮ้ย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มาเร็ววิ่งมาให้อาหารเต่าแล้วแผ่นดิน เต่าหิวเนี่ยเต่าหิวขยับแล้วนั่นน่ะ
เอาเต้นเพลงเต่าให้เต่าดูดิ
เออร้องเพลงให้เต่าดูหน่อยสิ
เอ้ยเต่า
ไปแล้ว <laughs>
เต่างงนะลูก
ไป เดี๋ยวเราจะไป กันต่อนะคะ
นี่
ดูทางเลย
ปลาสีดำชื่อว่าปลา
ดินยืนได้แต่แผ่นดินมองไม่เห็นนะ โอ้โหแผ่นดิน
นู่นอยู่ลูก
แม่อยากจะบอกไอ้ตัวนั้นใหญ่มากมันแอบอยู่ปลาเก๋าปลาเก๋า
เราก็เห็นกันหมดแหละแม่ก็ไม่เห็น
น้องไปดูปลาเก๋า
น่ะเห็นไหมแผ่นดินยังไม่เห็นแผ่นดินเห็นยังนู่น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 แอบอยู่ นู่นนู่นนู่นแอบอยู่ในซอก
ใกล้
เขาชื่อปลาหมอทะเลนะลูกพ่อบอกผิด ชื่อปลาหมอทะเล
ฟังเสียงสัตว์เอฟเฟกต์เพราะมาก
ปลาอะไร
ปลาหมอทะเล ปลาหมอทะเล ปลาหมอ
เรือ
เรือ
เรืออะไร
เรือประมง ชาวประมง คงไม่รู้จัก
เรืออะไร
เรือประมง เรือทะเล อะไรนะ
ปลาอะไรครับผม
ปลา เขาชื่อว่าปลา ขี้ตังเบ็ด
ปลาขี้จัง
ข้ามนั่งแล้วลูก
ไม่มีใจ
ไม่
ไม่มีใจ
ไม่มีอะไรครับ มาถ่ายซุ้มดาวกับพ่อกันแล้ว เย่
เย่
เย่ เย่เย่บอกพ่อเย่ที่นี่ข้างหน้า
จุดสุดท้ายหลังจากที่เราเดินมาดูอุโมงค์ปลาฉลามนะคะ ทางออกก็จะเป็นแทนแทนแทน souvenir นะคะ ของที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกกลับไปสักชิ้นสองชิ้นนะคะ bye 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 สุโทโท ออกแล้วนะ ไหลลงมาแล้ว